รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย ทุกจุดบนแผนที่การเดินทางยังมีเรื่องราวที่เราให้เราไปค้นหา มาเรียนรู้ความหมายของการเดินทางไปพร้อมกับสมุดบันทึกหน้าใหม่ของเรา ที่นี่สงบเงียบและอากาศดีจัง งั้นแป้งขอเริ่มต้นด้วยการผ่อนคลายจิตใจ และตั้งสมาธิให้ตัวเองก่อนกันแล้วกันนะ เดินทางจากตัวเมืองแม่ฮ่องสอนมาไม่กี่อึดใจ เข้ามาทางหมู่บ้านกุงไม้สักอีกนิด แป้งก็มาถึงจุดหมายแรก นี่แหละที่ตั้งของสะพานซูตองเป้ จุดเชื่อมต่อด้านหนึ่งของสะพานซูตองเป้ คือสวนธรรมภูสมะ ที่นี่เป็นศาสนสถานที่มีศิลปะพม่า ไทยใหญ่ รวมถึงศิลปะร่วมสมัยประดับอยู่ทั่วบริเวณ ตรงกลางสวนธรรมภูสมะ เป็นที่ประดิษฐานพระเจ้าพาราซูตองเป้ หรือพระพุทธสามัคคีอธิษฐานมหาจักรพรรดิ เป็นพระประธานที่ได้รับการออกแบบตามศิลปะพม่า เห็นแล้วก็รู้สึกแปลกตา ในขณะเดียวกันก็รู้สึกสงบและอิ่มเอิบใจไปด้วย นี่สินะ สะพานซูตองเป้ที่นักเดินทางมักกล่าวถึง นอกจากจะเป็นสะพานที่มีเอกลักษณ์แล้ว ก็ยังมีบรรยากาศแวดล้อมที่ให้ความสบายใจได้มากจริงๆ มองออกไปไกลๆตรงโน้น ยังมีไอหมอกบางๆ ปกคลุมอยู่เลย ซูตองเป้เป็นภาษาไทยใหญ่แปลว่าอธิษฐานสำเร็จ มีความเชื่อกันว่า หากใครได้มายืนอยู่ตรงกลางสะพาน แล้วอธิษฐานก็จะพบกับความสมหวัง ที่นี่เป็นสะพานไม้ไผ่ที่ยาวที่สุดในประเทศไทย ที่สร้างจากแรงศรัทธา และความร่วมแรงร่วมใจของพระภิกษุสงฆ์รวมถึงชาวบ้านกรุงไม้สัก ที่ต่างช่วยกันสานพื้นสะพานด้วยไม้ไผ่ที่ทอดยาวไปบนที่นาของผู้ที่อุทิศผืนนาถวาย โดยสร้างเชื่อมต่อระหว่างสวนธรรมภูสมะ และหมู่บ้านกรุงไม้สัก ข้ามผ่านทุ่งนาและแม่น้ำสายเล็กๆ เพื่อให้พระภิกษุสงฆ์และชาวบ้านที่อยู่อีกฝั่งได้ใช้สัญจรอย่างสะดวกยิ่งขึ้น ดูซิไม้ไผ่เล็กๆ ที่สานต่อกันพวกนี้สิ แป้งรู้สึกเกรงใจ เวลาจะเหยียบลงไปในทุกย่างก้าวเลย เพราะว่าไผ่ทุกเส้นก็คือพลังศรัทธาของคนที่นี่ที่ถูกหลอมรวมกัน จนกลายเป็นสะพานที่ใหญ่ขนาดนี้
ตะลุยเดี่ยวเที่ยวเมืองไทย